ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้อยู่กับผมแฮปเอาวันนี้เราอยู่กับเกมบ้านสยองขวัญสาวอนิเมะที่น่ากลัวและซึ่งเกมนี้เขียนไว้ว่าในเกมจำลองการโรงเรียนซากุระสยองขวัญนี้คุณจะได้เล่นเป็นบทบาทเด็กสาวมัธยมปลายที่มีพลังวิเศษและรู้วิธีการใช้ชีวิต รู้วิธีการใช้อาวุธทุกชนิดเพื่อต่อสู้กับสาวโรงเรียนมัธยมคนอื่นๆที่อยู่ในห้องเรียนซากุระเพื่อเข้าร่วมชั้นเรียนและเตรียมตัวสำหรับการจำลองทดลองโรงเรียนในวันนี้ แล้วมันจริงไหมเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเขาจะใช้อาวุธได้จริงหรอ ไปเลยครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาหน้าเกมเรียบร้อยแล้วมันเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชมโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยฮะ New Game 5 ชีวิต ถ้าเกิดว่าเราโดนน้องจับได้ก็เราก็จะตายเหลือแค่ชีวิต ใช่ไหม โอเคมันเป็นยังไงกันนะ ตอนนี้อ๋อเขาบอกว่าอะไร เอาไม่รู้นะฮะ ผมอ่านไม่ออก แล้วได้กุญแจมา1 อัน ยังไง ข้างนอกมีอะไรเปิด จะอี กุญแจไปเปิดห้องไหน แต่ว่ามันไม่ใช่โรงเรียนนะในเกมใน แอปเขาบอกว่า โรงเรียนมันไม่ใช่ What do you do หุย โอเคน้องไปทางนั้น เอากุญแจหาย เจอผมหายท่านผู้ชม ไม่เป็นไรเราไปหา ทางอื่นก่อน ข้างล่างมีอะไรบ้าง ข้างล่างมีเราต้องหาชะแลงนะเพื่อจะมางัด ประตูด้านล่าง กลัวเหมือนกันเนี่ย ไม่ได้กลัวหรอกแบบกลัวว่ามันจะ ไอ้จัมป์สแกร์ ผมจำได้มีประตูตรงนี้ เปิดแล้ว เปิดได้เปิดได้ท่านผู้ชมเปิดได้ ผมเอากุญแจเฮีย ตกใจหมดโธ่ก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะแต่ออกแนวน่ารักซะมากกว่านะครับท่านผู้ชม ผมต้องการชะแลง อุ๊ย ไปที่ไหนไม่รู้นะ ปึ๊บ เฮ้ยเฮีย เฮ้ยเฮียแล้ววะ น้องเห็นได้ไงนี่ผมหลบแล้วนะ เราจะหาชะแลงใช่ไหม น่าจะอยู่แถวนี้นะที่น้องเฝ้าไว้ ไม่ใช่ทางนี้ ตรงนี้นะครับผม เราจะไปเอาไขควงกันด้านล่างนะครับ ชะแลงมาแล้วท่านผู้ชม ตรงนี้หลบได้ น้องอยู่ไหนวะ น้องอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราต้องไปข้างล่างใช่ไหม งัดตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ไม่รู้แต่ที่รู้ๆผมแอบก่อน เหมือนกับว่าน้องเห็นเหรอ ท่านผู้ชม ผมไม่รู้นะว่าน้องเห็นได้ยังไง แต่ผมไปแล้ว ไปเอาไขควงมาเห็นเนี่ยมันไม่ใช่โรงเรียนนะเนี่ย ใครบอกว่าเป็นโรงเรียนนะโอ้โหอะไรกัน ผมงัดแฉลงตรงนั้นแล้วไขควงมาละ เดี๋ยวแค่เราเปิดห้องนั้นได้แล้วก็เข้าไปนะครับผม น้องมาดักกูอีกแล้ว ซึ่งผมต้องไปไขคู่ไขตรงนั้น เฮ้ยเหมือนน้องหยุด หลบในห้องนี้เพื่อจุกหุ้ยอย่าตบอย่าตบพี่หนู ปิดประตูไว้เพื่อให้น้องไม่เห็นนะ ไข ไขแล้วมีอะไรข้างใน ฮะ ไขทำไมอ่ะ ไม่มีเลยไม่มีอะไรเลยเฮ้ยเหี้ย อย่าทำแบบนี้สิ มานี่เลย ไขแล้วไม่มีอะไรนะ ไปทางนี้เลยนะทุกผู้ชม เปิด ไป ไป เฮ้ย อ้าวจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมสำหรับเกมนี้ก็สั้นๆง่ายๆได้ใจความไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ไม่ใช่โรงเรียนเลยซึ่งเกมไม่ตรงปก